สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็มีบอนสีมาแบ่งปันอีกแล้วล่ะ แต่ก่อนจะแบ่งปันขออวดบอนสีหน่อย <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นบอนสีลูกไม้นะทุกท่าน นี่ลูกไม้ ด่างแปลกๆสวยๆเลยนะครับ เดสตินีครับเดสตินีมีลูก แต่ยังไม่ได้แบ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น บอนสีเตรียมเอาไปจดชื่อนะครับ นี่ สวยอะ่ะ คือมันไม่ด่างหรอกแต่มันแปลกดีนะครับ ดูมันสีแดงนะครับ กระดูกเขียวแล้วก็เปลอะเปลอะแดงแดง สวย แล้วก็รัตนรุ่งเรืองต้นนี้คือแบบโอ้โหตอนแรกนึกว่าไม่โตนะครับเนาะ <laughs> น้องก็โตดีนะครับ ส่วนนี้ครับอีกาแดงครับทุกท่าน นี่อีกาแดงต้นนี้ครับผม ก็ต้องรอต่อไปนะครับ อีกาแดงรอต่อไปเนาะ <laughs> ครับ มาชมบอนสีกันก่อน ก่อนจะไปแบ่งปันเนาะเดี๋ยวนี้ก็นี่ครับ เลกาซี่ครับเลกาซี่นี่ตอนนี้คือแบบ ราคาแรงมากนะครับเนาะเห็นขายกัน 3-4 พัน เบิดชัยก็มีอยู่กับเขา5-6ต้นนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเบิดชัยจะลองเอาไปขายในกลุ่ม rare item ดูนะครับ <laughs> เผื่อจะได้ราคากับเขา ก็ถ้าขายในกลุ่มใน YouTube ก็ท่านไหนสนใจก็ทักมานะครับ ราคาแรงหน่อยนะครับ สำหรับเลกาซี่เนาะ เดี๋ยว FC ช่องเบิดชัยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ราคาพิเศษนะครับ เห็นเขาขายกัน 4,500 นะครับ ต้นเล็ก แต่เบิดชัยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้โอ้เหลืองๆนั่นเป็นโอ้อันนี้ด่าง สวยมากครับเกาะเกร็ด เกาะเกร็ดเจน2นะครับ เกาะเกร็ดเจน2ผมยังไม่ได้ทำจำนวนเลย เดี๋ยวเอาไว้ทำจำนวนนะครับ ด่างสวยเนาะ ก็ดารานพรัตน์นะครับ ผ่าไปแล้ว ก็ต้นนั้นยังไม่ได้ผ่า นี่ครับสำหรับบอนสีเนาะต้นแม่พันธุ์สวยๆครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ผมจะแบ่งปันบอนสีอะไรบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับ มาครับผมอันนี้เป็นชุดที่ผมจะแบ่งปันวันนี้ <laughs> ก็ อาจจะมีน้อยนะครับ แต่ก็นี่แหละครับเนาะคือ ช่วงนี้ก็พนักงานที่ร้านลานะครับ เลยต้องขายน้อยๆไปก่อน เดี๋ยวมันจะแพ็คส่งไม่ทันนะครับ ผมก็เลยต้องพยายามขายน้อยๆไปก่อนนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลย อย่าไปลีลาซีเบิร์ดชัย <laughs> มาครับผมเหมือนเดิมครับค่าส่ง เหมา60 บาท แล้วก็เก็บเงินปลายทางก็80 บาทนะครับ เรามาเริ่มแบบต้นแรกกันเลยเนาะ เดี๋ยวผมขอหมุนถาดก่อน เอาแบบเบาๆไปก่อนนะครับเนาะไล่จากเบาๆไปนะครับ ต้นแรกนี่คือเมืองเกาะเกร็ดครับผม นี่ ด่างสวยต้นใหญ่นะครับเมืองเกาะเกร็ด เม็ดมาแล้วนะครับดูครับผม ใบใหม่น่าจะด่างอะแต่ใบนี้ด่างแล้วนะครับเมืองเกาะเกร็ดครับผม ต้นนี้ครับ ขายในราคา100 บาทนะครับทุกท่าน100 บาทนี่ครับสวยครับผม ใบกลมด่างสวยด่างเหลืองน่าจะเจน2อ่ะ เพราะว่ามีขอบสีแดงนะครับเนาะ น่าจะเจน2เอ๊ะแล้วไก่ผมตกใจอะไรเนี่ย <laughs> ที่บ้านเลี้ยงไก่ด้วยนะทุกท่าน นี่ครับเนาะอาจจะมีเสียงไก่รบกวนหน่อยนะครับ เกาะเกร็ดครับ100 บาทครับต้นใหญ่ต้นใหญ่ เกาะเกร็ดต้นใหญ่แล้วนะครับ100 บาทครับผม ต่อไปครับต้นที่2วิจิตรจินดาครับ วิจิตรจินดาโอ้ต้นนี้ด่างสวยครับผมวิจิตรจินดา นี่ ขายให้ในราคา100 บาทนะครับวิจิตรจินดาด่างสวยเลยครับผม ไม้เก่านะครับโตมาใบใหญ่สวยมากนะครับ วิจิตรจินดา100 บาทนะครับ นี่ขายกันในราคาเบาๆเลย บอนสีแบบหายากหน่อยเบาๆ <laughs> เอาไปครับ100 บาทครับวิจิตรจินดานะครับ ต่อไปเป็น นี่ครับ ดารานพรัตน์แผงนะครับผม นี่แผงป้ายเขียว แผงแบบเนี้ยมีคนซื้อในกลุ่มนะครับเนาะ400นะครับ300ถึง400 บาทนะครับผมเอาไปโพสต์ขายไม่มีใครเห็น <laughs> แปลกถ้ามีคนเห็นเขาน่าจะรับนะครับ เอามาขายในแบ่งปันให้FC ช่องเบิดชัยบอนสีแล้วกันนะครับต้นนี้100 บาทครับผม ดารานพรัตน์แผงนะครับ100 บาทนี่มีสีเขียวตรงปลายมาแล้วนะครับนี่ครับ ดารานพรัตน์แผงครับ100 บาทครับ นี่ครับขายเบาๆกันไปก่อนเนาะ ต่อไปครับผม สาวนครชัยศรี โอ้เมื่อวานมีคนถามบัดต้นนั้นอ่ะมีคนทักมานะครับถามว่าหมดหรือยัง ต้นนี้นะครับสาวนครชัยศรีครับผม ด่างสวยครับด่างทุกใบด่างเหลืองด่างกระจายนี่ ด่างตั้งแต่ใบแรกใบเบี้ยหลอดใหม่มาน่าจะด่างอ่ะ ด่างหลอดใหม่มาด่างเลยนะครับเนาะ ด่างทุกใบ ต้นนี้ขายในราคา150 บาทพอนะครับ มันต้นเล็กกว่าเมื่อวานสวยน้อยกว่าต้นเมื่อวาน <laughs> ต้นเมื่อวานสวยมาก ขายให้150 บาทครับผม นี่ครับ สาวนครชัยศรี เอ๊ะวันนี้มีมุกอะไรไหมไม่มี <laughs> ไม่ได้อัปเดตมุกช่วงนี้ <laughs> มุกขาดตลาด <laughs> อ่ะ150สาวนครชัยศรี ต่อไปศิลานักปราชญ์ ต้นนี้ก็ด่างสวย ศิลานักปราชญ์ต้นนี้ครับ150 บาทครับด่างทุกใบครับ ศิลานักปราชญ์ด่างทุกใบ ทุกท่านเอาไปเลี้ยงได้ศิลานักปราชญ์ สวยมาก ด่างทุกใบครับ150 บาทนะครับผม นี่ครับสวย ด่างเหลืองเขียวชมพูนะครับโอ้โห ดูยังไงก็สวยอ่ะ <laughs> มันก็สวยหมดแหละเบิดชัยอ่ะ <laughs> ก็หน้ามันสวยจริงเนาะ150ครับศิลานักปราชญ์ ต่อไปครับผม ต้นที่เท่าไหร่วะเนี่ย <laughs> ต้นที่6อ่ะเทพสายลุงมาอีกแล้ว เทพสายลุงต้นนี้สวยเลย นี่ ด่างสวยเลยครับผมเทพสายลุง190 บาทครับ เทพสายลุงด่างสวย นานๆจะทำได้ด่างสวยแบบนี้นะครับเนาะผ่าออกมาได้ด่างสวยไม่กี่ต้นเองนะครับทุกท่าน นี่ครับ ศิลานักปราชญ์ศิลานักปราชญ์วะ <laughs> พูดผิดเทพสายลุงนะครับเทพสายลุง190 บาทนะครับ นี่ ด่างสวยดู โอ้โหดูความด่างของเขา นี่ยั่วยั่วยั่วไปก่อน <laughs> นี่ครับเทพสายลุง190นะครับ ต่อไปเป็นนี่มณีล้อมเพชร นี่มณีล้อมเพชรพาสเทลเหลือง โอ้โห มณีล้อมเพชรพาสเทลนะครับผม สีเขียวสีเหลืองนะครับนี่สีออกส้มๆนะครับสีออกส้มๆนี่ครับผม ส้มๆเลยต้นนี้ อยู่ในราคา250 บาทนะครับผม ไม่มีที่ไหนนะครับ มณีล้อมเพชรพาสเทลสีส้มเหลืองเนี่ย เหลืองเขียวอ่อนส้มๆนะครับ หายากนะครับมันแผงนะ ผมขอขายในราคา250แล้วกันครับ <laughs> มันหายากอ่ะมันแผงแบบแปลกอ่ะ นี่ครับผม ส้มๆเลย250พาสเทลเนาะ ออกส้มๆเขียวๆเหลืองๆอ่ะผมบอกไม่ถูก ลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับเนาะมันแปลกมันแปลก ขายในราคา250นะครับบอนแปลกมณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชร ต่อไป นี่ ศิลาหุ้มทองด่างเหลืองครับทุกท่าน ศิลาหุ้มทองนะครับเนี่ย ด่างเหลืองนะครับใบใหม่ออกมาด่างเหลืองนะครับดู โทนเหลืองกำลังมาแรงนะครับเนาะต้นนี้ปล่อยในราคา250 บาทนะครับทุกท่าน นี่ครับศิลาหุ้มทองด่างเหลืองสวยมากด่างตั้งแต่ใบแรก ใบที่2ก็ด่างนี่ใบที่3อันนี้ใบล่าสุดนะเนี่ยอันนี้ใบล่าสุด ดูครับเหลืองแล้วก็หลอดใหม่ออกมานี่ด่างเหลืองนะครับเนี่ย ดูครับโอ้โหความด่างเหลืองของเขา นี่ปลายนี่เหลือง เนี่ยปลายเนี่ยด่างเหลืองเนี่ยปลาย โอ้โหสวยครับผม250 บาทครับ ต่อไปต้นสุดท้ายครับเขียมมากต้นนี้ <laughs> สีฤกษ์งามครับผม สีฤกษ์งามครับทุกท่าน ต้นนี้ขายในราคา 450 บาทนะครับ แพงนิดนึงนะครับเนาะ เพราะว่าเป็นบอนสีหายากทำยากนะครับ สีฤกษ์งามนี่สีเหลืองมะระด่างสวย ด่างทุกใบนะครับ สีฤกษ์งามต้นนี้ด่างทุกใบ 450 บาทครับทุกท่าน ผมว่าไม่แพงนะ 450 เขาขายกันแพงอยู่นะครับ สีฤกษ์งามยังเป็นไม้หายากอยู่นะครับ สำหรับสีฤกษ์งามเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่เบิดชัยขายวันนี้นะครับ สวยๆทั้งนั้น <laughs> สวยๆแปลกๆทั้งนั้นนะครับ ทุกท่านก็ลองมาเอฟมาตำได้นะครับเนาะ บอนสีเบิดชัยนะครับ ท่านไหนสนใจบอนสีของเบิดชัยก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้นะครับ ท่านไหนที่ไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ มีพี่ๆเขาทักมาว่าทำยังไงเนาะถึงจะได้บอนสีของเบิดชัยไปเลี้ยง <laughs> คลิปลง2 ทุ่มครับทุกท่าน2 ทุ่มคลิปลงปุ๊บรีบดูนะครับรีบดูแล้วก็ทักมาก่อนก็ได้ คลิปลง2 ทุ่มทักมาเลยนะครับ เหลือต้นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ ก็ดูแบบดูให้เร็วกอดูก็ได้ <laughs> กรอดูก็ได้นะครับเนาะแล้วกอดูชอบต้นไหนแล้วบอกนะครับแล้วก็ทักมาเดี๋ยวผมจะสรุปราคาให้แล้วค่อยย้อนกลับไปดูแบบเต็มๆอีกทีนึง <laughs> เหมือนบอกเทคนิคเหมือนบอกเทคนิคเอาละครับวันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับสนใจบอนสีต้นไหนก็สอบถามมาได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ